เรื่องที่ห้ามทำนะคะ ไม่งั้นจะกู้สินเชื่อบ้านไม่ผ่านจะมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ข่าวสารอสังหา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะกู้บ้านนะต้องบอกเลยว่าปีนี้ปีหน้านะการกู้สินเชื่อบ้านมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจิ๊บมีคำเตือนค่ะสำหรับใครที่กำลังจะกู้สินเชื่อบ้านนะว่าห้ามทำเด็ดขาดไม่ฉะนั้นคุณอาจจะกู้สินเชื่อบ้านไม่ผ่าน อย่างแรกนะคะคือการผ่อนบัตรเครดิต หรือผ่อนชำระหนี้ไม่ตรงเวลานะคะ สมมติว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตมีกำหนดว่าให้จ่ายทุกวันที่ 16 ของเดือน แต่เราดันเลทนะคะไม่ยอมไปจ่าย อันเนี้ยอันตรายมากนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นนะคะ คุณจะติดเครดิตบูโรได้ ถ้ายังอยู่ภายในเดือนจิ๊บว่ายังโอเคนะ แต่ถ้าเกิดเลยไปจ่ายถึงเดือนหน้านะจิ๊บว่าเป็นปัญหาเลยละค่ะ แค่ติดเครดิตนิดๆหน่อยๆหลักพัน แต่ตอนนี้นะคะแบงค์เข้มงวดมากๆค่ะ ข้อที่2นะคะคือการที่ไม่มีเอกสารรายได้ที่ชัดเจนนะคะ บางคนรู้สึกว่าการรับเงินสดเข้ามาเนี่ยจะแสดงรายได้ชัดเจนแล้วแบงก์ก็สามารถปล่อยกู้ได้แล้ว แต่ในความเป็นจริงค่ะ ถ้าอยากจะกู้สินเชื่อกับทางธนาคาร เอกสารแสดงรายได้เป็นสิ่งสำคัญมาก เอกสารเสียภาษีนะคะ หักหน้าที่จ่าย หรือแม้กระทั่งสลิปเงินเดือนนะคะ พวกเนี้ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากที่เอาไว้แสดงรายได้เวลาไปยื่นเอกสารกับทางแบงค์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้โบนัสอะไรมา เราได้รายได้จากอะไรมา มีเอกสารหักหน้าที่จ่ายเรียบร้อยเสียภาษีอย่างถูกต้องนะคะ จะทำให้เรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แบงก์ก็จะปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะ เรื่องที่3นะคะคือการไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ค่ะ ให้กับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะคะ สิ่งนี้ค่ะหลายคนไม่ทราบนะคะ ก็รู้สึกว่าก็เป็นพี่น้องกันเป็นครอบครัวเดียวกันไปเซ็นค้ำประกันให้ แต่การเซ็นค้ำประกันเนี่ยแหละค่ะ เปรียบเสมือนว่าเราเป็นลูกหนี้ของเจ้าหนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกหนี้เนี่ยเขาไม่ผ่อนชำระเราเนี่ยแหละค่ะ ต้องเป็นคนชำระหนี้ ถ้าไม่ชำระนะคะ ก็อาจจะถูกฟ้องจากเจ้าหนี้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครไปค้ำประกันก็คิดดีๆนะคะ ให้ถี่ถ้วนแล้วก็ให้มั่นใจว่าคนที่ให้เราไปเซ็นค้ำประกันนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือได้ผ่อนชำระตรงกับทางแบงค์นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากจะกู้สินเชื่อเองเนี่ยอาจจะติดปัญหาตรงนี้ก็ได้ค่ะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการที่จะกู้สินเชื่อบ้านนะคะ ห้ามทำนะคะ ก็คืออย่างแรกคือผ่อนเลทนะคะ แล้วไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะติดเครดิตบูโรได้ อย่างที่2ไม่เสียภาษีไม่มีเอกสารรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะกู้สินเชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ และอย่างที่3ค่ะค้ำประกันเงินกู้ให้กับบุคคลอื่นที่ไม่น่าจะเป็นลูกหนี้ที่ดี อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจ็บปวดในภายหลังเวลาที่เราอยากจะกู้สินเชื่อนะคะ หวังว่าความรู้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังจะกู้สินเชื่อบ้านหรือรู้สึกว่าเฮ้ยเพราะอย่างนี้นี่เองมันทำให้เรากู้ไม่ผ่านนะคะ ก็เตรียมรับมือกับการเข้มงวดของแบงค์ไว้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษากับทีมงานของจิ๊บนะคะ หรืออยากจะซื้ออยากจะลงทุนอสังหาก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าจิ๊บจะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ